สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพากันมาตกปลาเลยจ้ะ บ่อปลา ตกปลานิลเนาะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศ ตกปลา เอาเหยื่อขนมปัง หอมหอม เบ็ดตั้งสี่คันพี่น้อง ตกปลา สิได้ปลานิลกลับบ้านบ่น้อ สิหมานบ่นี่ มาพี่น้อง เบ็ดสี่คัน สิหมานบ่มื้อนี้ มาตกปลานิลจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะว่าสิหมานบ่มื้อนี้ สิได้ปลาเมือบ้านบ่ ได้แล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน อันนี้ของแท้ <laughs> ถ่ายทัน ตัวบางหันถ่ายบ่ทัน เบิ่ง
เต็มตาเลย
คุณนะ คุณนะ
โอ้ย หยังวะ โอ้ย เกี่ยว
ตัวแรกแหกหมาน ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ปาด
นี่ตัวละ ตัวละโลละโลเลยตัวนี้
ตัวบักงามหนึ่ง งามแฮง เอา จับออก มา สองตัวแล้ว หมาน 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 มีแต่ตัวละโลเลยตัวนี้ มาแล้วพี่น้อง ตัวที่สามของรายการ
ไววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปาด เอาขึ้นเลย เฮ้ ปลานิล โอ้ ส่ำนี้กำลังต้มแซ่บ จับปลาใส่ ได้อีกแล้วปลานิล บุย
ยิงอีกแล้วครับ
ปลานิลอีกแล้วครับท่าน
เอาแล้ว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 
ไหนปู
เรือแล้ว
สองคันเลยเหรอ
ไปก่อนนะ
ไหน เอาแม่มอด
โอ้เบียดสองดวงเลยติดอ่ะ มันแต่ว่า
หมานตั้งแต่ปลาอีโซบแล้ว ปลาอีโซบตัวแรกแหกมัน ไหนมาดูสิ
เยอะมาก
ให้กล้องดูสิ ตัวงามบ่ ตัวนี้ปลานิล
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว <coughs> ตัวที่เท่าไรเลยนี่ โอ้ โอ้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 ยเปียกเบิดเหรอ มีแต่รุ่นนี่ ไปวะ แก้วเลย เป็นไหนคือเงียบแท้
มาเวียงเลย มันหมาน
ขอให้โชคดี หนึ่งสองสู้ <laughs> นะครับอาจารย์ใหญ่ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวคือใกล้สิรุดเนี่ย
ก็รุดดอกเอาเฝ้ามาตักเอา แนวตักแนวตักแล้วเร็ว หลุดไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้นะพี่น้อง
ยกสูงแท้
ปลานิล
ปล่อยลงนะ
มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง
ซ่อนข้างหลัง
ว้าว
โอ้มันติดอันนี้มันเหนียวอยู่อันนี้ โอ้ย หลุดพอดีป่ะ
คันเอาขึ้นสากว่านี้รุดแท้ มีแต่ตัวงามๆ ปาด
โอ้หลุดป่ะ
หลุดแล้วพี่น้องบ่ได้ซ้ำ
โอ้มันอมมือซื้อตัวนี้
หลุดแล้วตัวใหญ่
ตั้งกล้องแล้วกันนะ
<laughs> บรรยากาศตกปลาพี่น้อง บ่าวหมอด <laughs> คือมืดแท้เอา
คิดถึงพี่เตี้ยจังเลย
บ่าวสวิต <laughs> บ่ได้ลงคลิปหลายอัน รอบแล้ว บ่ค่อยได้ลงแล้วจ้ะ
ไปแล้วไปแล้ว ครับดึงเลย
บู๊ยบ่าวหมอด อยู่อย่าให้หลุดเด้อรอบนี้ พุ่นนะ เว้าฮอดก็ได้ดึงโลดพี่น้องหลุดสองเทื่อแล้วรอบนี้คือสิบ่หลุดแล้วล่ะ
บ่หลุดดอกตัวนี้โอ้ย
ท้องฟ้าอันสวยงามกับปลานิลตัวใหญ่ๆหาแนวมาตักแหม่ ใส่ละมอดยกขึ้นมึง บื้อพี่น้องตัวงามงาม ปลานิลมีแต่ตัวงามๆ ตั้งใจมาเอาแต่ปลานิลเนาะจ้ะ ปลาอีโซบได้ก็ปล่อย
กินเลิกไป
มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง อีหยังล่ะคือทำส่งคือ
ลอง
ลงเก็บไว้เลย
อยู่แล้วพี่น้อง <laughs> ปลาอีหยังปลานิลเก่าล่ะ
โอ้อาจารย์ใหญ่ได้อีกแล้วครับ ปลายัง
ปลานิล
แก้วปลานิลอีกแล้ว
โอ้ตัวนี้ไหม
ถือคู่ทาแล้ว ยกขึ้นโซ่ก่อนเฮ้ยปลาตัวงามเลย ปลาพี่น้อง ปลานิล
แห้งดีแล้ว
มีแต่ตัวงาม
เบิ่งเบ็ดก็หูแล้วนะ
เบ็ดอ่ะเลยนะ
หายเลย
ได้อีกแล้วปลานิล เฮ็ดปากสวอเลย เอาคู่ มันสวยๆสิคะ ได้แล้วพี่น้องโอ้ ตัวบักย่างงามเลย แก้ว ตัวอย่างสวย คุณนะ ปลา ไม่ต้องไปถึงตลาด <laughs> มีแต่ตัวงามๆ
ไม่เล่นแล้ว
ข้างไหนได้ คุณนะ
กำลังดึงเลย
โอเค
โอ้ท่านประหลัดโอ้บ่เข้าปากวะ
ไม่แค่ได้ปลาแบบผมไม่ยอม
เออ โอ้สวยสวยมากสวยมาก เฮ้ย ประหลัดมันคนเดียวแล้ว โอ้ย คักคักคัก โอ้โห ตัวปลาไหม ประหลัดได้อีกแล้ว โอ้ เจ๊กโตเราผู้เดียวนี่ เฮ้ย โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย กินหมดหรือเปล่า
ติดแล้ว
เออสวยมาก
ปลานิล ครับท่าน
โอ้ แม่สาวน้อย
ปลานิล <laughs> เงียบตังบักด้น
โอ้
พี่น้อง
โอ้น้ำบกเลยป๊าดเอาขึ้นตัวเดียวน้ำบกเลยไป โอ้แม่สาวเนาะ
โตพอดี ตัวเท่าเดิม เพิ่มเติมคือเมียด <laughs> ตัวงาม มาพี่น้อง ปลายังปลานิลเบย ตัวบักงามนึง
ได้แล้ว ได้แล้ว เปิดโปรแล้ว
<laughs> ปลานิล เอาปลากระโดดเข้าปลาแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมานแต่ปลานิลเต็มคอกเลยนะ เอาออกได้บ่ล่ะ นี่นะ แปะซะแปะซะ <laughs> ได้หลายเติบอยู่ ตัวละโลพุ่นล่ะพี่น้อง
ไหน
เอา
เรียบร้อย
คุบน้ำปลาพุ่นนะ เราออกได้ไหม เอาเบ็ดออกจากปากปลา ปลานิลครับท่าน
เอา
หลุดซ้ำพี่น้อง <laughs> บ่ได้ซ้ำหลุด <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร มันหลุดแล้วพี่น้องบ่ได้ซ้ำ ปลานิลนะ มาจ้าพี่น้องวันนี้มาหาปลาก็ได้หลายเติบ เบิ่งบ่าวมอด <laughs> เป็นคนลากซะ เปิดอันนี้ให้เบิ่งแหน่
เห็นอยู่นี่ เปิดมันดิ่นเนี่ย
มีแต่ปลานิล เอ้ย โตละโล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ารุ่งนภา ชาแนล ปลานิล